แหม Nissan NV Van คันนี้นะครับ จัดทรงมาอย่างหล่อกับสีใหม่แดงสดๆทั้งคันนะครับ ล้อดำแหมทันยุคทันสมัย ทั้งที่เป็นรถปี 1993 นะครับ เครื่อง 1.6 ลิตร เกียร์ธรรมดานะ จัดทรงดูโฉบเฉี่ยวเร้าใจจริงๆเลยคันนี้นะครับ สีสันสวยงามเจ้าของผู้ขายถ่ายรูปออกมาก็ดูดีเชียว ดูดีมากเลยแหละนะครับ แล้วก็ตัวรถมันก็มีเอกลักษณ์มี character ของเขาอยู่แล้วนะครับ ต่อเนื่องมาจากตัวกระบะเบนซินของเขา ตัวนี้ก็เลยขายดีตามกันไปด้วยนะครับ เป็นรถแวน 5 ที่นั่งนะ ข้างหลังก็เป็นพื้นที่เก็บของนี่แหละครับนะฮะไม่ใช่แบบ 7 ที่นั่งนะครับ แหมคันนี้ก็ทำมาพอสมควรนะครับ ก็มีค้ำโช้ค โหลดเตี้ยจัดทรงใส่ล้อทำสีก็เรียกว่า ทำการ fitment มาใหม่แล้วออกมาหล่อๆ ราคาก็ แม่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะ สีสันก็โฉบเฉี่ยวครับ นี่คือสภาพ ปัจจุบันที่เห็นอยู่ณเวลานี้นะครับ เจ้าของเขาก็ได้ปล่อยออกมาแล้ว สภาพงามๆเกียร์ธรรมดาเครื่อง 1.6 ลิตร ท่านใดสนใจชอบ <coughs> มองหารถแบบนี้อยู่แล้วนะ คันนี้นี่รับรอง ใช้ไปเบื่อเมื่อไหร่ <coughs> ขายต่อไม่ต้องกังวลครับ มีคนรับไปดูแลต่อแน่นอนนะครับ กับเจ้า Nissan NV Van ตัวนี้ไม่มีกำพร้าแน่นอนคันนี้นะครับ รุ่นนี้นะแหม มีคนดูแลอยู่ตลอดอ้าวเราไปดูราคากันว่ามันน่าสนใจขนาดไหนครับ 1993 Nissan NV Van รหัส GA 16 เกียร์ธรรมดา ราคามา ป้าบเข้าไป 69,000 บาทป๊าดโอ้โห ใจผมยังนึกอยู่นะว่าสัก 79 หรือ 89 นะ 69 คือราคาไม่ได้แบบ ไม่ใช่ว่าทำสีใหม่จัดทรงมาใหม่แล้วจะดันราคาขึ้นไม่ใช่นะครับ ตอนนี้เรียกว่าปล่อยของเพื่อให้ได้ปล่อยเร็วๆอ่ะ โอ้พระเจ้า 69,000 NV Van ทรงนี้เนี่ยยังไงก็มีคนดูแลไม่ต้องกังวล โอ้ยชอบแบบนี้แนวนี้จัดไปได้เลยครับ ราคานี้ไม่ต้องวิพากษ์วิจารณ์อะไรแล้วครับ นัดเจอไปทดลองรถกันได้เลยนะพูดจริง คันนี้ยังไงก็คุ้มครับผม สนใจรีบไปครับ ขอให้โชคดีกับรถคันนี้ครับ และ <coughs> ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยเลยนะครับ รถดีๆมีมาเป็นประจำแน่นอน